ลำดับแรกค่ะดิฉันขอเชิญคุณอนันทิยาชูคล้ายค่ะปรบมือให้คุณอนันทิยาชูคล้ายนะคะเชิญเลยค่ะ ขอเชิญคุณทวัฒน์หมัดเตะค่ะ เชิญคุณปริวัติสังสนาค่ะ คุณนาตยาจิรัคกุลค่ะ คุณภูริตาภัทราธีรโชคค่ะ คุณเฉลากาญจนาค่ะ คุณภูดิตแสงรักค่ะ คุณประภาพรภาชีรัตน์ค่ะ ประจิมเนาะโอเค ต่อมาที่กลุ่มประจิมนะคะขอเรียนเชิญคุณกฤษณพันธ์อุไรเวโรจน์ค่ะ คุณพิเศษหานกล้าค่ะ โอเค ขอเชิญคุณปัณชนขันติสอนค่ะ ขอเชิญคุณมนัสนันแจ่มประเสริฐค่ะ ขอเชิญคุณวัฒนะทรัพย์ประเสริฐค่ะ ขอเชิญคุณสุชาดาโคตรศิลป์ค่ะ ขอเชิญคุณพรณภาโวหารค่ะ และขอเชิญคุณสุเมธทิติภูรีค่ะ อาคเนนะ ลำดับต่อไปจะเป็นกลุ่มอาคเนนะคะ ขอเชิญคุณวินิตาธันวันค่ะ ขอเชิญคุณพานุบุญทรงค่ะ นามสกุลอินแย้มหรืออินแย้มคะ ขอเรียนเชิญคุณอมรรัตน์อินแย้มค่ะ ขอเชิญคุณอโนไทยสังทองค่ะ ขอเชิญคุณคณพัฒน์วรรณพฤกษ์ค่ะ ขอเชิญคุณวริษฐาหลักคำค่ะ ขอเชิญคุณเขมชาสติตันติเวชค่ะ ขอเชิญคุณสำริดอนุพักษ์ค่ะ
บูรพาบุฟเฟ่ต์ตัดออก
ขอเชิญคุณชัดชัยนาคสุขค่ะ
คนแรก
ขอเชิญคุณธนัทสุวรรณกิติค่ะ ขอเชิญคุณโสภิตหวังวิวัฒนาค่ะ ขอเชิญคุณอิงเกตยะภาค่ะ ขอเชิญคุณจัญญพรอนันตภักษ์ค่ะ ขอเชิญคุณสุทธิลักษณ์ตกทองค่ะ ขอเชิญคุณธำรงอัมพรรัตน์ค่ะ ขอเชิญคุณดวงรัตน์รุ่งโรจน์ค่ะ
มาแล้วเอาไว้คนสุดท้ายเลย เอาคนนี้มาอยู่คนสุดท้ายเขามาแล้ว
ต่อไปเป็นกลุ่มบูรพานะคะขอเชิญคุณเทอมวิเศษชาติค่ะ ขอเชิญคุณอันธิกาบุตรราชค่ะ ขอเชิญคุณจิตชยาอยู่เย็นค่ะ ขอเชิญคุณสุชาติสุภาภักดีค่ะ ขอเชิญคุณปารดาอินพรหมค่ะ ขอเชิญคุณรัชพลโง่นใจรักค่ะ ขอเชิญคุณกันนิดาทัศนียวนิชค่ะ ขอเชิญคุณพีรศักดิ์ประดับวิทย์ค่ะ ขอเชิญคุณภัทรนิชโชติวิกุลไกรค่ะ ขอเชิญคุณจรวยพรอยู่ประดิษฐ์ค่ะ และต่อมาคือกลุ่มทักษิณนะคะขอเรียนเชิญคุณวิชุตลดาปันธรานุวงศ์ค่ะ ขอเชิญคุณพรแปรพิษพิมลเศรษฐ์ค่ะ ขอเชิญคุณวีรชัยเพ็งหัวรอค่ะ ขอเชิญคุณมณกรศรีแปะบัวค่ะ ขอเชิญคุณนันทัชพรวิระวิชาสกุลค่ะ ขอเชิญคุณสรันธนากิจไพศาลค่ะ ขอเชิญคุณวชิราไผเจริญมงคลค่ะ ขอเชิญคุณเจริญเสมาเพชรค่ะ ต่อไปคือกลุ่มอุดรนะคะ ขอเชิญคุณยศยาธรรมสอนค่ะ ขอเชิญคุณประเสริฐจิตศรีนินทาค่ะ ขอเชิญคุณวีรวรรณหมู่หัวนาค่ะ ขอเชิญคุณธัญลักษณ์โอบอ้อมค่ะ ขอเชิญคุณนิแยแจ๊อาแวค่ะ ขอเชิญคุณสุทธิกรณบางช้างค่ะ ขอเชิญคุณภาวินีชัยสิทธิ์ค่ะ ขอเชิญคุณนิดบุญใสค่ะ ขอเชิญคุณทัชมาศใสชมพูค่ะ และต่อไปนะคะก็คือกลุ่มหอรดีนั่นเองนะคะ กลุ่มหอรดีท่านแรกค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนันทิยาสิริการธนานันท์ค่ะ ขอเชิญคุณสุทธิดาเสียมหานค่ะ ขอเชิญคุณเอกอมรผลสีทองค่ะ ขอเชิญคุณพิมพิชชาเทียนสิริค่ะ
เดี๋ยวเตรียมจัดไอ้นี่เลยนะ เรียกไปก่อนเดี๋ยวของ
ขอเชิญคุณวิสารสิปิยารักษ์ค่ะ ขอเชิญคุณสวิทย์กาสุริยะค่ะ
เขาจะให้กรรมการไปยืนตรงนั้นแล้วช่างภาพอยู่บนแล้วยิงลงไปเลยจบ
ขอเชิญคุณพงษ์ปนศพัสระค่ะ
ช็อตเดียว
เออจบ ช็อตเดียวเลย
ขอเชิญคุณสุพิกาประดิษฐ์แท่นค่ะ ขอเชิญคุณกีติยาสวัสดิภาพค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะดิฉันขอเชิญคุณพันวดีประสานดีเสียงปรบมือดังๆค่ะ เอาละค่ะและเวลาสำคัญของเราก็คือการถ่ายภาพนะคะ